หยุดบังคับชีวิตแล้วให้จักรวาลจัดการแทน เข้าใจว่าการควบคุมคืออะไร กฎข้อที่หนึ่ง คุณควรเข้าใจก่อนว่าการควบคุมคืออะไร ทำไมมนุษย์ถึงชอบควบคุม และจักรวาลถึงต้องทำให้เราปล่อย มนุษย์มีธรรมชาติที่ต้องการความมั่นคง เราถูกโปรแกรมตั้งแต่เกิดให้เชื่อว่า การควบคุมคือหนทางสู่ความปลอดภัย เราพยายามจัดการทุกสิ่งรอบตัวงานการเงิน ความสัมพันธ์หรือแม้แต่เส้นทางของโชคชะตา เพราะลึกลงไปในใจเรากลัวสิ่งที่ไม่รู้และกลัวการสูญเสีย แต่ในเชิงพลังงานความต้องการควบคุมมัก เกิดจากพลังของความกลัว เมื่อเราพยายามคุมทุกอย่างหมายความว่า เรายังไม่เชื่อว่าจักรวาลกำลังดูแลเราอยู่ เรายังไม่ไว้ใจในพลังอันฉลาดที่อยู่เบื้องหลังทุกเหตุการณ์ และนั่นคือเหตุผลที่จักรวาลต้องทำให้เราเรียนรู้การปล่อย เพราะการปล่อยคือการคืนพลังให้ชีวิต คือการกลับเข้าสู่จังหวะตามธรรมชาติของการไหล ความกลัวซ่อนอยู่หลังความต้องการควบคุม ในมิติของจิตใต้สำนึกมนุษย์ควบคุม เพราะไม่อยากเจ็บอีก ประสบการณ์เก่าๆทำให้เรากลัวซ้ำ เราจึงสร้างกำแพงแห่งการควบคุมขึ้นเพื่อกันความไม่แน่นอน แต่ยิ่งเราพยายามควบคุมมากเท่าไหร่ พลังชีวิตยิ่งต้านมากเท่านั้น เพราะการควบคุมคือพลังที่บีบ ส่วนจักรวาลทำงานผ่านพลังที่เปิด ลองสังเกตดูว่าเมื่อเรากังวลหวาดกลัว หรือพยายามคุมผลลัพธ์ พลังในร่างกายเราจะหดตัว ลมหายใจสั้นลง สมองเข้าสู่โหมดสู้หรือหนี พลังงานของเราจะหยุดไหลคลื่นชีวิตหยุดเคลื่อน แต่เมื่อเราปล่อยวางลมหายใจจะยาวขึ้น จิตจะนิ่งขึ้นและพลังจักรวาลเริ่มไหลกลับมาอีกครั้ง จักรวาลไม่เคยลงโทษ แต่จักรวาลจัดการสภาวะพลังงานของเราเสมอ เมื่อเรายึดมั่นมากเกินไปจักรวาลจะส่งเหตุการณ์ ที่ทำให้เราต้องปล่อย บางครั้งมาในรูปของการสูญเสีย บางครั้งมาในรูปของความล้มเหลว หรือแม้แต่คนที่เดินจากไปโดยไม่มีเหตุผล เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่บทลงโทษ แต่คือบทเรียนของการคืนอำนาจ เพราะขณะที่เราพยายามจับแน่นในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เรากำลังปิดประตูไม่ให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามา จักรวาลจึงต้องทำให้สิ่งนั้นหลุดมือ เพื่อให้มือเราว่างพอที่จะรับของใหม่ ทุกการปล่อยคือการสร้างพื้นที่ว่างในสนามพลัง และพื้นที่ว่างนั้นเองคือประตูของปาฏิหาริย์ การปล่อยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไว้ใจพลังที่ใหญ่กว่า ในมิติของจิตวิญญาณการปล่อยไม่ได้แปลว่าหยุดทำ แต่แปลว่าทำด้วยความไว้วางใจ เรายังคงลงมือแต่ไม่บีบผลลัพธ์ เรายังคงตั้งเป้าหมายแต่ไม่ยึดติดกับเส้นทาง เพราะเรารู้ว่าจักรวาลฉลาดกว่าเรา มันรู้ว่าควรให้เมื่อไรให้แบบไหน และให้ในจังหวะใด ชีวิตของเราคือการเต้นรำระหว่างความตั้งใจ ของเรากับการตอบรับของจักรวาล เราสร้างจังหวะจักรวาลสร้างเสียงดนตรี เมื่อคุณเริ่มไว้ใจชีวิตจะเริ่มไหลอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งที่เคยต้องดิ้นรนจะเริ่มเข้าที่ คนที่เหมาะจะเข้ามาโอกาสที่ใช่จะปรากฏ เพราะคลื่นพลังของคุณเริ่มสอดคล้องกับพลังของการไหล เมื่อคุณหยุดบังคับชีวิตจะกลับมาไหล ลองนึกถึงแม่น้ำ ถ้าคุณพยายามตักน้ำขึ้นมาเก็บไว้ในกำมือ น้ำจะไหลออกจากซอกนิ้ว แต่น้ำจะยังคงอยู่ในมือคุณเสมอหากคุณเปิดมือ นี่คือสัญลักษณ์ของการปล่อย จักรวาลไม่ต้องการให้คุณจับแน่น แต่ให้คุณเปิดใจ เพราะในภาวะที่เปิดพลังงานแห่งชีวิต สามารถเคลื่อนผ่านได้อย่างอิสระ สิ่งที่ดีจะเข้ามาโดยไม่ต้องไล่ตาม สิ่งที่ไม่ใช่จะไหลออกไปโดยไม่ต้องขับไล่ และคุณจะรู้ว่าแท้จริงแล้วคุณไม่เคยต้องควบคุมอะไรเลย คุณเพียงแค่ต้องอยู่ในจังหวะเดียวกับจักรวาล มนุษย์ชอบควบคุมเพราะกลัวการสูญเสีย แต่จักรวาลต้องการให้เราปล่อย เพราะการปล่อยคือภาวะของความไว้วางใจ เมื่อเราคืนอำนาจให้ชีวิตชีวิตจะคืนอำนาจให้เรา การปล่อยคือภาวะสูงสุดของความศรัทธา และคือประตูที่เปิดให้จักรวาลทำงานแทนเราอย่างสมบูรณ์ ความกลัวคือรากของการควบคุม ในระดับผิวของชีวิตเรามักเชื่อว่าเราควบคุม เพื่อให้สิ่งต่างๆเป็นไปด้วยดี แต่ในระดับลึกของจิตวิญญาณ ความต้องการควบคุมไม่ได้มาจากความมั่นใจ มันมาจากความกลัวที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา เราควบคุมเพราะกลัวสิ่งที่ไม่รู้ เราควบคุมเพราะกลัวผิดพลาด เราควบคุมเพราะกลัวเสียคนที่เรารัก เราควบคุมเพราะกลัวว่า ถ้าไม่ทำอะไรเลยเราจะไม่รอด แต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก คือความไม่ไว้วางใจในพลังชีวิตที่อยู่ภายในเราเอง ทุกความกลัวมีรากมาจากอดีต จากประสบการณ์ที่เราเคยถูกทำร้าย ถูกปฏิเสธถูกทิ้งหรือสูญเสียบางอย่างไป จิตใต้สำนึกจึงสร้างกลไกป้องกันขึ้นมาเพื่อไม่ให้เจ็บอีก มันบอกเราว่าถ้าเธอควบคุมทุกอย่างได้เธอจะปลอดภัย และเราก็เชื่อมัน เราจึงเริ่มวางแผนล็อกทุกความเป็นไป กำหนดทุกขั้นตอน พยายามคิดเผื่ออนาคตในทุกมุม แต่ยิ่งเราพยายามคุมเท่าไรชีวิตก็ยิ่งอึดอัด เพราะการควบคุมไม่ใช่การป้องกัน แต่มันคือการจำกัดการไหลของพลังชีวิต เหมือนการบีบก้อนทรายไว้แน่นในมือ ยิ่งบีบทรายยิ่งร่วงหล่น ในมิติของพลังงานความกลัวคือคลื่นความถี่ ที่หนาแน่นและหนักที่สุด เมื่อเราอยู่ในพลังของความกลัว ร่างกายจะหดเกร็งจิตจะติ่ง สมองจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด เราจะคิดซ้ำในรูปแบบเดิมๆพูดในแบบเดิมๆ และสร้างผลลัพธ์เดิมๆซ้ำไปซ้ำมา พลังของความกลัวจึงเป็นเหมือนกรงพลังงาน ที่กักขังเราไว้ในวงจรการควบคุมโดยไม่รู้ตัว และยิ่งเราพยายามหนีจากมันมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งติดอยู่ในกรงนั้นมากเท่านั้น เพราะในความเป็นจริงการพยายามหนีจากความกลัว ก็คือการยอมให้ความกลัวควบคุมเรา จักรวาลไม่สามารถไหลเข้าสู่ชีวิต ของผู้ที่กำลังปิดคลื่นด้วยความกลัวได้ เพราะความกลัวคือการปฏิเสธในพลังของความเป็นไปได้ มันคือการพูดกับจักรวาลโดยไม่รู้ตัวว่า ฉันไม่เชื่อว่าฉันได้รับการดูแล เมื่อพลังนี้ถูกส่งออกไปจักรวาลก็จะตอบสนอง ด้วยประสบการณ์ที่ตอกย้ำความกลัวนั้น คุณจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกต้องคุมอีก ต้องกลัวอีกต้องระแวงอีก เพราะจักรวาลเป็นเพียงกระจกสะท้อนคลื่นพลังที่คุณส่งออกไป แต่เมื่อคุณเริ่มมองเห็นความกลัวอย่างไม่ตัดสิน ยอมรับว่ามันอยู่ตรงนั้นโดยไม่ผลักไส พลังของมันจะเริ่มคลาย และคลื่นชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนจากการบีบเป็นการเปิด หยุดพยายามหนีจากความกลัว จงรับรู้ว่ามันมีอยู่ และมันต้องการให้คุณเข้าใจ การยอมรับคือกุญแจแรกของการปลดล็อก ความกลัวไม่ใช่ศัตรูแต่มันคือเด็กในใจ ที่ยังต้องการความปลอดภัย ถามตัวเองว่าฉันกำลังกลัวอะไรจริงๆ คุณจะเริ่มเห็นว่าเบื้องหลังของความต้องการควบคุม คือความปรารถนาที่จะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ทุกครั้งที่กลัวให้ลองหายใจลึกๆ แล้วพูดในใจว่าฉันเลือกจะไว้ใจชีวิต คำพูดนี้จะเปลี่ยนคลื่นพลังในร่างกายทันที จากความหดเกร็งสู่ความผ่อนคลาย จากความกลัวสู่ความยอมรับ เมื่อคุณปล่อยการควบคุมคุณไม่ได้สูญเสียอำนาจ แต่คุณกำลังคืนพลังให้กับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า ชีวิตเริ่มจัดเรียงใหม่ให้คุณ โอกาสจะปรากฏในจังหวะที่คุณไม่ได้คาดคิด เบื้องหลังทุกการควบคุมคือเสียงกระซิบของความกลัวว่า เธอจะไม่ปลอดภัยถ้าไม่ทำอะไรเลย แต่ความจริงตรงข้าม เมื่อคุณหยุดควบคุมคุณจะเริ่มรู้สึกปลอดภัยที่สุด เพราะคุณได้กลับมาอยู่ในอ้อมแขนของพลังชีวิต เมื่อคุณเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นศรัทธา จักรวาลจะเริ่มเคลื่อนไหวแทนคุณ และคุณจะพบว่าการไม่ควบคุมไม่ได้แปลว่าไม่ทำ แต่มันคือการทำจากพลังแห่งความไว้วางใจ และนี่แหละคือช่วงเวลาที่พลังจักรวาลเริ่มทำงานอย่างแท้จริง ยิ่งพยายามกำหนดทุกอย่างพลังชีวิตยิ่งตีบตัน มนุษย์ชอบวางแผน เพราะมันให้ความรู้สึกว่าทุกอย่างอยู่ในมือเรา เราอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรต่อไปจะไปถึงเป้าหมายเมื่อไหร่ และต้องทำอย่างไรจึงจะสำเร็จ แต่ในเชิงพลังงานการพยายามกำหนดทุกอย่าง คือการปิดกั้นกระแสแห่งชีวิตที่กำลังพยายามไหลผ่านเรา จักรวาลไม่เคยทำงานแบบเส้นตรง มันทำงานในรูปแบบของการสั่นพ้อง ไม่ใช่เส้นทางที่ตายตัวแต่คือการจัดเรียง ของพลังงานตามคลื่นความถี่ของจิตเรา ดังนั้นเมื่อเราพยายามควบคุมเส้นทาง เรากำลังบอกจักรวาลว่า ฉันไม่ไว้ใจให้คุณพาฉันไปทางอื่นที่ดีกว่า พลังชีวิตทำงานผ่านการไหลไม่ใช่การบังคับ ลองจินตนาการถึงแม่น้ำ น้ำจะไหลไปตามทางของมันเอง เมื่อมันเจอหินมันไม่ได้หยุด แต่ไหลอ้อมไปอย่างนุ่มนวล มันไม่ต่อต้านไม่ยึดติดกับทิศทางเดิม เพราะมันรู้ว่าจุดหมายปลายทางคือการไหลอย่างอิสระ ชีวิตของเราก็เช่นกัน พลังชีวิตคือกระแสที่พาเราสู่ประสบการณ์และการขยายตัว เมื่อเราพยายามกำหนดทุกอย่าง เรากำลังสร้างกำแพงให้พลังนั้นไหลผ่านไม่ได้ จิตของเราจะเริ่มเหนื่อยล้าและสับสน ความคิดจะเริ่มหมุนวนเหมือนน้ำที่ติดอยู่ในแอ่ง เพราะเรากำลังพยายามเป็นผู้จัดการจักรวาล แทนที่จะเป็นผู้ร่วมสร้างกับจักรวาล ในระดับพลังงานจักรวาลมีจังหวะของมันเอง ทุกเหตุการณ์ทุกคนทุกจุดในเวลา ถูกวางไว้อย่างสมบูรณ์ในเส้นทางของความเป็นไปได้ แต่เมื่อเราพยายามบีบเส้นทาง ให้เป็นไปตามตารางเวลาในหัวเรา เรากำลังปิดประตูต่อจังหวะปาฏิหาริย์ เพราะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในพื้นที่ว่าง ไม่ใช่ในแผนที่แน่นแปะ หลายครั้งสิ่งที่เราวางแผนไว้ดูสมบูรณ์แบบ แต่จักรวาลกลับพาเราไปอีกทาง ทางที่ตอนแรกเราคิดว่าผิดพลาด แต่เมื่อมองย้อนกลับเราถึงเข้าใจว่า เส้นทางนั้นต่างหากคือทางลัดที่แท้จริง จักรวาลไม่ต้องการให้เราควบคุมมัน แต่ต้องการให้เราร่วมเต้นรำไปกับมัน พลังชีวิตจะกลับมาไหล เมื่อเรายอมเปิดช่องว่างให้ความเป็นไปได้ ในจิตที่ผ่อนคลาย มีที่ว่างให้ปัญญาใหม่ๆไหลเข้ามา แต่ในจิตที่แน่นด้วยความพยายาม แม้แต่แสงแห่งแรงบันดาลใจก็ไม่อาจแทรกเข้ามาได้ มนุษย์ที่พยายามควบคุมทุกอย่างมักเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว เพราะต้องแบกทั้งผลลัพธ์และเส้นทาง ในขณะที่ผู้ที่ไว้วางใจจักรวาลจะเบา เพราะเขาเพียงตั้งเจตนา แล้วปล่อยให้พลังชีวิตจัดเรียงเส้นทางเอง การยืดหยุ่นไม่ได้หมายถึงไม่ตั้งเป้าหมาย แต่มันหมายถึงตั้งเจตนาแต่ไม่ปิดทาง เพราะความยืดหยุ่นคือพลังของปัญญา ส่วนความแข็งคือพลังของอัตตา คุณอาจเคยมีช่วงที่วางแผนชีวิตไว้หมด จะทำงานนี้แต่งงานปีนั้นซื้อบ้านหลังนั้น แต่แล้วบางสิ่งกลับไม่เป็นไปตามแผนเลย และตอนนั้นคุณรู้สึกเหมือนโลกพัง แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณกลับขอบคุณจักรวาลที่ไม่ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เพราะมันพาคุณไปเจอสิ่งที่ดีกว่าคนที่เหมาะกว่า เส้นทางที่ตรงกับจิตวิญญาณมากกว่า นี่แหละคือการทำงานของพลังชีวิต มันไม่ได้พาเราไปในทางที่เราคิดว่าดี แต่มันพาเราไปในทางที่เหมาะกับการเติบโตของจิตวิญญาณเรา การหยุดกำหนดทุกอย่างไม่ได้หมายถึงการหยุดตั้งเป้าหมาย แต่มันคือการปล่อยให้ความตั้งใจ และความไว้วางใจทำงานร่วมกัน คุณตั้งเป้าด้วยใจที่เปิด ลงมือด้วยพลังแห่งความสุข แล้วปล่อยให้จักรวาลจัดการในรายละเอียด เมื่อคุณอยู่ในพลังนี้ คุณจะสังเกตว่า เหตุการณ์เริ่มสอดคล้องกันโดยไม่ต้องพยายาม คำตอบที่คุณรอปรากฏขึ้นในเวลาที่เหมาะสม คนที่ใช่เดินเข้ามาในจังหวะที่พอดี และคุณจะรู้ว่าพลังชีวิตไม่เคยหายไป มันแค่รอให้คุณเปิดทางให้มันไหลอีกครั้ง การพยายามกำหนดทุกอย่างคือการบีบ พลังชีวิตให้ไหลผ่านช่องเล็กๆ แต่เมื่อเราปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามจังหวะของมัน พลังจักรวาลจะเริ่มจัดเรียงสิ่งต่างๆอย่างสมบูรณ์ เพราะแท้จริงแล้วชีวิตที่งดงามไม่ได้ถูกสร้าง จากการควบคุมแต่จากการยอมให้มันไหล และเมื่อคุณไม่พยายามกำหนดทุกอย่าง คุณจะเริ่มรู้สึกว่าจักรวาลกำลังกำหนดให้ทุกอย่างเป็นไปเพื่อคุณ ความแตกต่างระหว่างการตั้งใจกับการบังคับ หลายคนสับสนระหว่างการตั้งใจกับการบังคับ เพราะภายนอกอาจดูเหมือนกัน ทั้งคู่ต่างก็มีเป้าหมายมีแรงผลักและมีการลงมือทำ แต่ในระดับพลังงานทั้งสองสิ่งนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง การตั้งใจคือการสร้างจากพลังแห่ง ความชัดเจนความรักและการเปิดรับ ส่วนการบังคับคือการสร้างจากพลังแห่งความกลัว ความขาดและความพยายามจะควบคุม สิ่งแรกเป็นพลังสร้างสรรค์ ส่วนสิ่งหลังเป็นพลังต่อต้าน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคน ตั้งใจเพียงเล็กน้อยแต่สิ่งดีก็ไหลมาไม่หยุด ในขณะที่บางคนพยายามสุดแรง แต่กลับรู้สึกเหมือนชีวิตไม่ขยับเลย การตั้งใจคือการส่งคลื่นพลังออกไป อย่างชัดเจนโดยไม่บีบผลลัพธ์ มันเกิดขึ้นจากจิตที่สงบและเปิด เราไม่ต้องรู้ทั้งหมดว่าจักรวาลจะจัดการอย่างไร เราเพียงกำหนดความรู้สึกที่อยากอยู่ในนั้น เช่นหากคุณตั้งใจว่าจะมีชีวิตที่มั่งคั่ง คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าจะได้เงินจากทางไหน แต่คุณเริ่มจากการสั่นในความรู้สึกของความอุดมสมบูรณ์ คุณพูดคิดและกระทำจากพลังของผู้ที่รู้ว่าตัวเองมีอยู่แล้ว นี่คือพลังของการตั้งใจที่แท้จริง ไม่ได้มาจากความขาด แต่จากการเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่ต้องการ และเมื่อคลื่นพลังของคุณตรงกับสิ่งนั้น จักรวาลก็จะขยับเข้ามาหาคุณโดยอัตโนมัติ ในทางตรงกันข้ามการบังคับเกิดจากจิตที่ไม่ไว้ใจ เราพยายามควบคุมเส้นทางผลลัพธ์และเวลา เรากลัวว่าถ้าไม่ทำมากพอ มันจะไม่เกิดขึ้น เรากังวลว่าถ้าไม่ควบคุมทุกอย่างจะพัง พลังนี้สั่นในความถี่ของความกลัวและความขาด แม้ภายนอกจะดูเหมือนขยันและมีวินัย แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยแรงต้านและความเหนื่อยล้า เพราะการบังคับคือการบอกจักรวาลว่า ฉันไม่เชื่อว่าฉันได้รับการดูแล และจักรวาลจะสะท้อนพลังนี้กลับมา ทำให้สิ่งที่คุณพยายามสร้างเต็มไปด้วยอุปสรรคและความหน่วง ไม่ใช่เพราะจักรวาลขัดขวาง แต่เพราะพลังของคุณเองกำลังต้านสิ่งที่คุณเรียกหาอยู่ จิตที่ตั้งใจปล่อยคลื่น จิตที่บังคับบีบคลื่น จิตที่ตั้งใจจะเบาเพราะมันเชื่อในความสมบูรณ์ เหมือนการโยนเมล็ดพันธุ์ลงดินด้วยความมั่นใจว่า มันจะเติบโตในเวลาของมัน แต่จิตที่บังคับจะพยายามขุดดินดูทุกวันว่ามันโตหรือยัง และนั่นคือเหตุผลที่เมล็ดนั้นไม่อาจเติบโต การตั้งใจคือการส่งคลื่นพลังออกไปอย่างอิสระ ส่วนการบังคับคือการบีบคลื่นพลังจนมันไม่สามารถขยับได้ ถ้าคุณรู้สึกเบาสนุกมีแรงบันดาลใจคุณกำลังตั้งใจ ถ้าคุณรู้สึกเครียดกลัวไม่ทันหรือกลัวพลาดคุณกำลังบังคับ ถ้าเพราะมันเติมเต็มหัวใจคือพลังของการตั้งใจ ถ้าเพราะกลัวไม่มีหรือกลัวแพ้คนอื่นคือพลังของการบังคับ ถ้าคุณเชื่อว่าทุกอย่างกำลังเกิดขึ้น ตามจังหวะที่สมบูรณ์คุณอยู่ในพลังของการไหล ถ้าคุณรู้สึกต้องเร่งต้องคุมต้องผลักดัน คุณกำลังบีบพลังชีวิตให้หยุดไหล คนสองคนอาจมีเป้าหมายเดียวกัน เช่นอยากประสบความสำเร็จทางการเงิน แต่พลังงานที่อยู่เบื้องหลังต่างกันโดยสิ้นเชิง คนที่ตั้งใจจะพูดกับตัวเองว่า ฉันพร้อมเปิดรับความมั่งคั่งและขอบคุณมาล่วงหน้า เขาจะรู้สึกดีตั้งแต่ตอนเริ่มต้น เพราะพลังของเขาสอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ ส่วนคนที่บังคับจะพูดว่าฉันต้องทำให้ได้ฉันยังไม่พอ พลังนี้มาจากความขาดและจักรวาลจะสะท้อนความไม่พอกลับมา นั่นคือเหตุผลที่บางคนทำงานหนักแต่ไม่ก้าวหน้า เพราะพลังของการบังคับปิดกั้นการไหลของปาฏิหาริย์ เมื่อเราตั้งใจอย่างบริสุทธิ์ เราจะรู้สึกเหมือนจักรวาลกำลังทำงานร่วมกับเรา แรงบันดาลใจจะไหลมาเอง เหตุการณ์จะเรียงตัวเอง และเราจะรู้ว่าทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นในเวลาที่สมบูรณ์แบบ เพราะการตั้งใจไม่ใช่การสั่งจักรวาล แต่คือการส่งสัญญาณให้จักรวาลสั่นพ้องกับเรา การตั้งใจคือพลังของความไว้วางใจ การบังคับคือพลังของความกลัว การตั้งใจคือการสร้างจากพลังที่เปิดรับ การบังคับคือการสร้างจากพลังที่ปิดกั้น เมื่อเราตั้งใจจากหัวใจที่สงบและเชื่อมั่น พลังจักรวาลจะจัดเรียงทุกสิ่งให้อย่างสมบูรณ์ แต่เมื่อเราพยายามบังคับจากความกลัว ชีวิตจะตีบตันและเหนื่อยเพราะเรากำลังฝืนจังหวะของจักรวาล อย่าพยายามสั่งจักรวาลแต่จงสั่นพ้องกับมัน เพราะพลังของการตั้งใจอย่างอ่อนโยน มีพลังมากกว่าการบังคับอย่างหนักหน่วงเสมอ พลังของการไม่รู้ทำไมจักรวาลถึงต้องการพื้นที่ว่าง ในโลกของจิตวิญญาณการไม่รู้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือประตูแห่งการเปิดรับ มนุษย์ส่วนใหญ่กลัวความไม่รู้ เพราะเราถูกฝึกให้เชื่อว่าต้องรู้ต้องวางแผน ต้องควบคุมต้องมีคำตอบสำหรับทุกอย่าง แต่ในระดับพลังงานการรู้ทั้งหมด คือการปิดพื้นที่ให้จักรวาลทำงาน จักรวาลต้องการช่องว่างของความไม่รู้ เพราะในช่องว่างนั้นเองคือที่ที่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น และพลังแห่งความเป็นไปได้ใหม่ๆ สามารถไหลเข้ามาได้ เมื่อคุณแน่นด้วยความคิด แน่นด้วยการคาดเดาแน่นด้วยแผนที่ตายตัว คุณกำลังปิดคลื่นของการรับรู้ใหม่ จิตจะวนอยู่ในลูปเดิมๆ และคุณจะเริ่มเห็นแต่สิ่งที่คุณคิดว่ารู้ แทนที่จะเห็นสิ่งที่กำลังพยายามเกิดขึ้นใหม่ เหมือนห้องที่เต็มไปด้วยของเก่าไม่มีที่ให้ของใหม่เข้ามา หรือเหมือนถ้วยน้ำที่ล้นไม่สามารถเติมสิ่งใดได้อีก พลังของจักรวาลทำงานผ่านช่องว่าง ไม่ใช่ความแน่นของการควบคุม ดังนั้นยิ่งคุณพยายามรู้ยิ่งคุณพยายามวิเคราะห์ คุณก็ยิ่งปิดกั้นพลังของสิ่งที่เหนือเหตุผล ในทางจิตวิญญาณการไม่รู้ไม่ได้หมายถึงความไม่สนใจ แต่มันคือการอยู่ในภาวะที่พร้อมจะรับทุกสิ่งโดยไม่ตัดสินล่วงหน้า คือการอยู่ในความนิ่งเปิดใจและปล่อยให้สิ่งใหม่เผยตัว ภาวะนี้คือพลังของความว่างที่ตื่นรู้ เป็นสภาวะที่จิตไม่เต็มไปด้วยความกลัวหรือการวางแผน แต่เต็มไปด้วยความไว้วางใจ เมื่อคุณอยู่ในพลังนี้แรงบันดาลใจจะไหลมา คำตอบที่เคยหาไม่เจอจะปรากฏ และสิ่งที่ดูเหมือนบังเอิญจะเริ่มเกิดซ้ำๆ จนคุณรู้ว่าจักรวาลกำลังพูดกับคุณอยู่ จักรวาลคือพลังของการขยาย แต่การขยายจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีพื้นที่ให้มันเติบโต ลองนึกถึงการปลูกต้นไม้ คุณไม่สามารถปลูกต้นใหม่ ในกระถางที่เต็มไปด้วยรากเก่าที่พันแน่น คุณต้องขุดออกและสร้างที่ว่างก่อน จิตของเราก็เช่นกัน หากมันเต็มไปด้วยสิ่งที่เรายึดถือว่าเรารู้ดีที่สุด จักรวาลจะไม่สามารถสอดแทรก แรงบันดาลใจหรือเส้นทางใหม่เข้ามาได้ เพราะในระดับพลังงานสิ่งที่รู้มากเกินไป กลายเป็นกำแพงแห่งอัตตา ส่วนการไม่รู้คือสะพานแห่งการยอมรับ เมื่อคุณกล้ายอมรับว่าฉันไม่รู้ คุณกำลังคืนอำนาจให้จักรวาล เพราะคุณยอมให้พลังที่ใหญ่กว่าแสดงตัว นี่ไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบ แต่คือการยอมรับว่ามีพลังที่ฉลาดกว่า กว้างกว่าและมองเห็นไกลกว่าเรามาก ในสภาวะที่ไม่รู้หัวใจของคุณจะเปิดกว้าง สมองจะผ่อนคลาย และพลังชีวิตจะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างอิสระอีกครั้ง คุณจะเริ่มรับรู้สัญญาณเล็กๆจากจักรวาล ผ่านคำพูดเพลงเสียงในใจเหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญ และทุกสิ่งนั้นคือคำตอบจากช่องว่าง หลายครั้งคุณอาจพยายามหาคำตอบด้วยเหตุผล แต่ยิ่งคิดยิ่งสับสน พอคุณหยุดคิดยอมปล่อยและพูดในใจว่า ไม่รู้แล้วขอให้จักรวาลนำทาง กลับมีคำตอบผุดขึ้นมาในหัวในอีกไม่กี่ชั่วโมงถัดมา หรือบางครั้งคุณพยายามหาวิธีแก้ปัญหาอย่างหนัก แต่คำตอบกลับมาจากจังหวะบังเอิญ จากคนที่คุณไม่ได้คาดว่าจะเจอ หรือจากประโยคหนึ่งที่คุณได้ยินโดยไม่ได้ตั้งใจ นั่นคือสิ่งที่จักรวาลพยายามบอกคุณว่า เมื่อเธอหยุดคิดฉันจะเริ่มทำงาน ความว่างไม่ได้หมายถึงไม่มีอะไร แต่มันคือพื้นที่ที่ทุกสิ่งเป็นไปได้ ในความว่างนั้นเองพลังงานของความคิดสร้างสรรค์ ความรักและแรงบันดาลใจเริ่มเติบโต การไม่รู้ทำให้เรากลับเข้าสู่จิตบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสนามเดียวกับที่จักรวาลสร้างสรรค์ทุกสิ่งขึ้นมา เมื่อคุณอยู่ในพลังของการไม่รู้ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าทุกสิ่งกำลังเกิดขึ้นเอง ไม่ใช่เพราะคุณไม่ทำ แต่เพราะคุณปล่อยให้พลังชีวิตทำงานผ่านคุณ การไม่รู้คือพื้นที่ว่างให้จักรวาลแสดงปาฏิหาริย์ มันคือภาวะของจิตที่เปิดรับไม่ต้านไม่เร่งและไม่คาดเดา เมื่อคุณกล้ายอมรับว่าฉันไม่รู้ คุณกำลังประกาศกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมให้พลังที่ใหญ่กว่าแสดงตัวผ่านฉัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความมหัศจรรย์ทั้งหมดในชีวิต วันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะไม่พยายามบังคับชีวิต แต่ให้ชีวิตพาคุณไปในที่ที่ใช่ สุดท้าย หากข้อมูลในคลิปนี้ สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขา เช่นกัน ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน หากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาตัวเอง และจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ